ท่วมหนักเปล่า
ฮะ
ท่วมถึงไหนหูหูหูโอ้โห
มาตอนแรกแต่ไม่เหมือนปีนั้นปีนั้นมาเก็บอะไรไม่ทันเลยนี่ยังขึ้นเรื่อยแต่ก็ขึ้นเรื่อย
ไปเรียนมาเปล่าก้าว
ครับ
ไปเรียนมาเปล่าครับวันนี้
วันนี้ไม่ได้เรียนครับ
โอ้โห
พรุ่งนี้สอบ
เข้าเข่าแล้วใช่ไหมเนี่ย เมื่อวานเท่าไหน
เมื่อวาน ก็เข้าสอบเหมือนเดิม
อ๋อนี่แสดงว่าท่วมอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
ก้าวอยู่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ14 3เนี่ย
14 ปีที่เกิดมานี่น้ำท่วมกี่ปี
2 ถึง 3เนี่ยครับ
เอาเพิ่งมาท่วมหลังๆไม่ได้ท่วมมาตั้งแต่เด็ก
ไม่แน่ใจ
ท่วมหนักขนาดไหน
ก็ได้เรือสองคัน
ก็ได้เหลือ2ขั้นเดี๋ยวนะเหลือ2ขั้นก็คือขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลยนี่
ครับเกือบครับ
โหถึงนั้นเลยเหรอ แล้วมันมีปลาเปอร์มาไหม
ก็ครับ
ตกไหม
ตก
มีปลาอะไรบ้าง
จะเป็นพวกลูกปลาช่อนกับ ปลาช่อนมั่งแล้วก็เป็นพวกปลาซิวตัวเล็กๆนะครับ
สัตว์เลื้อยคลานนะ
ก็มีอยู่นิดหน่อยครับ
งูมาขึ้นบ้านไหม
ไม่ขึ้นนะครับ
แต่เห็น
ครับ
งูอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเห็นผมเห็นมันอยู่ตรงมะพร้าวเลยนะครับ
โอ้เห็นตรงนี้เลยแล้วตอนนี้ทุกคนก็คือขึ้นมาอยู่ตรงนี้กันหมด
ครับ
อ่ะแล้วจะออกไปหาอะไรกินทำไง
ก็เดินลุยน้ำมาครับ
ยังได้อยู่ตอนนี้ ไหนอะ ไหนอะ
ยายงูระวังนะ
ยายงู
งูงูงู
2-3 ปีที่แล้วหาอะไรกินยังไงครับ
มีเรืออยู่ครับพายเรือออกมา
ไม่ต้องพายเรือออกไปกินพายเรือไปตามถนนเนี่ยนะ
ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้นานไหมครับเวลาท่วมที
ก็ประมาณ1 เดือน
เดือนหนึ่ง
ครับถึงแห้ง
ก็ต้องหยุดเรียนเลย
ไม่หยุดขับไปเรียนครับ
ยังไปเรียนกันอีก
ครับ
ไปยังไงกันนะ
ก็นั่งรถไปไม่ก็เดินลุยน้ำไปครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
มันมีอะไรที่คนไม่รู้บ้างว่า เวลาน้ำท่วมแล้ว มันสนุกยังไงหรือมันทุกข์ยังไงอะไรเงี้ย
ทุกนี่คือเหมือนย้ายของไม่ทันเหมือนคนที่อยู่บ้านต่ำครับ บ้านสูงก็เหมือนจะเอาของมาไว้ข้างล่างแล้วก็ยกของขึ้นครับ
อันนั้นคือทุกข์
ครับ
แล้วความสนุกล่ะ
ครับสนุกได้เล่นน้ำครับได้ตกปลา
เล่นน้ำเหรอคุณกล้าเล่นเหรอ
กล้าครับ
มันไม่สกปรกเหรอ
เดี๋ยวไปล้างตัวข้างบนบ้านครับ
อ๋อคุณลงไปโดดนั่นเล่นเลยเหรอ
ครับ
แล้วเขาบอกไอ้เข้หลุด ได้ยินข่าวปะ
ได้กินครับ
กลัวไหม
กลางๆครับเพราะไม่ได้แถวบ้านเราครับ
ไม่คิดว่ามาถึง
ครับไม่คิดว่าถึง
เนี่ยเขาบอกว่านี่ยังไม่หนักนะเขาบอกเดี๋ยวน้ำใหญ่กำลังมาแล้วบ้านก้าวเตรียมพร้อมแล้ว
น่าจะเตรียมพร้อมแล้วครับเพราะเก็บของขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ
ทุกคนก็อยู่ข้างบนหมด
ครับ
ทุกวันนี้ความสุขของก้าวคืออะไรครับ
เล่นน้ำกับอยู่บ้านครับ
ความทุกข์ล่ะ
ความทุกข์คือกลัวสัตว์เลื้อยคลาน
กลัวสัตว์เลื้อยคลาน
กลัวมากัดตากับยายครับ
คุณเป็นผู้ชายคนเดียวใช่ไหมตอนนี้
ครับ
ดูแลบ้าน
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะตาก็อายุเยอะแล้ว
ครับ
ยายก็อายุเยอะแล้วคุณก็เป็นกำลังหลัก
ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหน
ไปทำงานครับ
ที่นี่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมานี่
ครับ
อ๋อโอเค
ตอนประมาณ5 โมง
5 โมง